มื้อนี้มีเทคนิคดีๆของการปลูกผักในเข่ง เทคนิคกับการใช้พลาสติกรองเข่ง รองเข่งเฮาสิแบ่งปันประสบการณ์จากที่เคยเฮ็ดมาในอดีต ปัจจุบันและก็อนาคต ก่อนอื่นต้องมาเบิ่งว่าเหตุผลเป็นหยังต้องใช้พลาสติกรองเข่ง ถ้าบ่รองพี่น้องคิดเบิ่งสภาพดู อันนี้คือบ่ได้รองดิหญ้าแล้วแล้วครับหญ้าขึ้นเต็มเลย สำหรับพวกนี้เฮาก็รองก้นเข่งกันวัชพืช ข้างในนี่คือเฮารองพลาสติกถ้าบ่รอง ถ้าบ่รองพี่น้องคิดเบิ่งดู มันสิน่าดูส่ำใดเห็นบ่ครับพี่น้องสำหรับอดีตที่เคยใส่มาเฮาก็ใส่ถุงดำถุงขยะดำมารองก้นเข่งเด้อ เฮาก็ใส่แบบนี้แล้วมันประหยัดบ่ได้ซื้อเนาะก็ถุงขยะดำที่เพิ่นเอาใส่เศษอาหารแต่ก่อนก็เลี้ยงหนอนได้ถุงดำมา เฮาก็เอามารองก้นเข่งเฮาก็ประหยัดแถมซอยลดโลกร้อนผมเด้เพราะว่าเฮาใส่ถุงขยะดำครับต่อมาถุงดำบ่พอเฮาก็หาถุงใสๆซั่นแหละเพราะว่ามันเป็นถุงพลาสติกเป็นขยะเฮาก็ไปหาเอาถุงใสมาเป็นถุงใส่ในถุงปุ๋ยถุงอาหารอิหยังพวกนี้ได้หมดแม้แต่ถุงหัวหิ้วถุงกอบแกบพวกนี้ก็เอามาลองได้ แต่ว่าวันเวลาผ่านไปมันมีข้อจำกัดอยู่ดิหญ้าสอดแทรกขึ้นมาได้เห็นบ่เพราะหยังเพราะพลาสติกมันทนฝนทนน้ำแต่บ่ได้ทนแดดเฮาสิแก้ไขจั่งใดเลือกใส่พลาสติกอันใดในการรองเข่งมื้อนี้มาเบิ่งตัวเลือกหลายๆอย่างครับสำหรับเรื่องรองพื้นเฮาก็ยังคงใส่พลาสติกดำตัวนี้ต่อไปอยู่เนาะเพราะว่าเป็น พลาสติกคลุมแปลงเห็ดมันก็สิบางแน่แต่ว่ามันก็ราคาถูกถ้าพี่น้องมีถุงดำเป็นถุงขยะถุงพลาสติกใสๆก็ใส่ต่อไปได้แต่ว่าของเฮาใส่ปริมาณหลาย มันไปหาถุงขยะบ่ได้ก็เลยใส่พลาสติกแบบนี้ก็สิบ่ทนแน่แต่ว่าเฮามีเทคนิคอยู่เด้เทคนิคก็บ่ยากเด้ล่ะพี่น้องก็คือสาเหตุก็คือมันถูกแดดก็ย้อนเพราะว่ามันบ่ทนมันบ่ทนเพราะว่ามันถูกแดดก็อย่าให้มันถูกแดดวิธีเทคนิคง่ายๆก็ปลูกผักให้มันงามๆเป็นร่มบังแดดให้พลาสติกไงครับเข่งผ่านไปต่อไปกะทางเดินเด้พี่น้องเฮาสิใส่พลาสติกบางราคาถูกมันก็เอาบ่อยู่เด้สำหรับหญ้า
เทค อันเรื่องก้น
มันต้องสามารถทนแดดได้เฮาก็เลยเลือกใส่พลาสติกตัวนี้เป็นพลาสติกคลุมวัชพืชโดยเฉพาะ สามารถทนแดดได้ทน กะโดนส่ำใดก็บ่รู้เพราะว่าเพิ่งเคยใส่แต่ว่ามันต้องทนกว่า พลาสติกที่เฮาใส่เป็นถุงขยะอยู่แล้วให้พี่น้องลองใส่เบิ่งก็ได้เด้อเฮาก็ใส่แล้วนี่กำลังทดลองใส่โดนส่ำใดก็มาเบิ่งกันในคลิปต่อไปเด้อนี่ก็คือเริ่มทดลองใส่แต่ว่าถ้าบ่อยากรออยากใส่คือเฮากดเอาอยู่ตะกร้าสีเหลืองเด้อพี่น้อง
สำหรับเฮาเด้อ
กดเทื่อแรกพื้นน้อยสิบเมตรเบิ่งแล้วบ่พอใจบ่น่าไหวเพราะว่าหญ้าขึ้นนำทุกมื้อเฮาบ่มีเวลาไปตัดหญ้าก็เลยตัดสินใจเด็ดขาดสั่งมาเลยกดเทื่อที่สอง หนึ่งร้อยเมตรเห็นบ่พี่น้อง พื้นที่ของเฮามันหลายเฮาบ่มีเวลาการจัดการ เอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นสิดีกว่า ส่วนพี่น้องสิชอบแบบใดเลือกเอาแบบใดก็แล้วแต่ที่เฮาถนัดแล้วครับสะดวกเด้อพี่น้อง ทั้งรองก้นเข่งหรือคลุมวัชพืชในแปลงหญ้าสิชอบแบบใดเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังในมื้อนี้ครับ นี่คือเรื่องที่สิเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังในมื้อนี้ หลังจากที่เบิ่งพิจารณาซ่อมไปแล้วมันเป็นจั่งใดน่าใช้น่าลองบ่ครับพี่น้อง ถ้าชอบแนวทางของเฮากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อ แล้วมาเรียนรู้ไปนำกันกับเฮาเกษตรทฤษฎีใหม่ไพศาลฟาร์ม หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ